อ๋อ เบเบ
ก็เราก็หาข้าวกินกันก่อนไหม
ใช่เดี๋ยวว่ามันเล่นเสร็จได้เราหาของกินกัน
นะ ใช่ใช่
มันไม่ได้มีอยู่ในเรื่องนี้
ที่ทำกับข้าวไว้มันแล้วตั้งตั้งแล้ว
ซาลาแมนเดอร์มันอยู่ในเรื่องนะเบเบด
จ้ะ
เป็นชื่อของเบเบดซาลาแมนเดอร์
บ้านเราฝนจะตกง่ายนี่เด็ดโอกนะ
เออแดดออกตอนแรกกุ้งว่าจะโทรไปบอกพี่เก๋เห็นมืดมืดนั้น นี่กุ้งบอกว่านะพี่เก๋กุ้งบอกเออเจนว่าเดี๋ยวดูพรุ่งนี้
ใช่ไหมถ้าไป ถ้าไปทาง
ถ้าเด็กพวกนี้มันอยากมาอีกก็มากันอีกเอาไหม
ฝั่งนี้มัน ไปที่สะพานสารสิน
<laughs>
มันเฮี้ยนกันอยู่แล้วแหละพี่เก๋
เจนมันวันอาทิตย์ด้วยของเจนนะ
ใช่
หยุดอยู่
โอ้ไม่
ถ้าอยากมา
อาทิตย์
ได้ไป
พรุ่งนี้อีกก็มาอีก
<laughs>
ที่สะพานสารสินมีหอยแม่
แต่เราก็ไม่ปล่อยลูกเขาหรอก
ใช่เพราะเราพามาเราต้องรับผิดชอบ
พังงา
อืมเรารับผิด
มันไหม
ใช่พังงา
ชอบ
แล้วเวลาพวกนั้นถ่าย
กลัวไงไม่เคยให้ไปกับใครนะ
หายไปอะไรก็เขตพังงาแล้ว
อืม
นั่น
นี่ไงสะพานสารสิน
ชมกันชมวิวกันฝั่งนู้นดีกว่าเยอะ
โอ้ย
เขาตกปลานะเนี่ย
ใช่
สะพานเล็กข้างล่าง
มีบ้านกลางน้ำด้วย
เหมือนมาวินนั่นแม่ถามมานะคือไม่ไม่ลังเลเลยพี่เก๋
ตอนกุ้งก็ถูกไปได้
กุ้งถามมัน
ตอนแรกมันจะมีสวนน้ำอยู่ตรงนี้นะ
<laughs>
แต่ว่าเขาปิดแล้ว
ไปไปว่า
ใช่
ปิดเพราะโควิด
โอมนี่ยังอึกอักอึกอักอยู่ใช่ไหม
เออโหมัน
อ่ะ
ยังแม่ฝนตกอย่างงู้นอย่างนี้โฮมเออ้
โอ้จริงเหรอโอ
โฮมมันหลายเรื่องมันติดพ่อมันด้วยพี่เก๋
แล้วมันจะมีกระเช้าตั้งอยู่เลย
อ่ะฮะ
แล้วมันก็จะมีภูเขาตรงนั้นเพราะมันสูง
เช้าลอยฟ้า
มันจะเขียนตัวใหญ่เลยนะ
แล้วมาต้นถ่าย
ไม่ใช่กระเช้าลอยฟ้า
มากันนานแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนั้น
ถ่ายอะไร
คอยเพื่อนอยู่อะ
ตั้งแต่เล็กเหรอ น้องนัดมาตั้งแต่อนุบาลเหรอซิ่งเหมือนกันนะน้อง
ฮะ อุ้ย
อย่าเด้อ
นัดนะ
ถ้า
มาได้ไง
ถ้าสมมติว่าใน
คันคันนี้คันนี้นั่นนี่
ในที่กุ้งขี่ประจำมันนะ
สองคันติดกันเลย
กุ้งก็ขี่พอได้แหละ
มาได้ไง
น้องหัวอย่าบังแม่ เนี่ยเดี๋ยวเราอยู่เจอข้างล่าง
อ๋อเรายูเทิร์นตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยได้
เอ้าเขาไม่ให้ยูเทิร์นนะพี่เก๋
เอาแล้วไปทางไหนล่ะเราต้องไปไหนต่อ
นั่นนะ ไปยูเทิร์นข้าง
ต้องไปกลับข้าง
ไป
หน้าไหม
หน้าเล่นพอไป
ก่อนนะไปก่อน
ไปก่อนใช่ไหม
ก่อนแล้วค่อยกลับมา
เออเดี๋ยวไปก่อน
แล้วมันเลี้ยวทางนี้ไม่ได้
มันมันแคบไงลูกที่เขาไม่ให้ยูเทิร์นเพราะมันแคบ
ใช่ต้องไปข้างหน้า
อืม ไปยูเทิร์นข้างหน้าก็ได้
วันนั้นเราไปอยู่เธอน้องไหนนะจะไม่ได้แล้วเรา
พอไม่มาก็ดีนะ
ลกไม้
แต่เราไปประจำ
นี่ไม่ต้องยูทูนตุ้ม
นี่
รถรถขี่มากี่กิโลแล้วอ่ะ
ซิ่งเหมือนกันนะนะกุ้งเนาะ
<laughs>
นี่ใช้เวลาไปหนึ่งนาที
ห้า
ทำพอได้แล้วแม่
รถเรา
เติ้นนางเย็บเบกมา
แรงห้า
ขึ้นนางชิวๆเลย
อืม
เก้าร้อย
กุ้งไอ้
ฮะ
ไอ้หมูกระทะหน้าบ้านพี่ไอ้นั่นคิงคงมาแล้วนะ
ใช่ใช่พี่เก๋
คิงคงอะไรอะ
เดี๋ยวค่อยไปกัน
มันเป็นอะไร
ปิงคองไง
ชาบูคงอะไรนั่นแหละ
ที่ไว้อยู่ใกล้ๆโรงเรียนวะ
อ่า
อ๋อ
ที่ขับที่เคยขับมาแล้วอ่ะทุกคนเตรียมตัวนะทุกคน
อ๋อ
เตรียมตัวแย่ที่จะได้
เรามาทำถนนใหม่นะ
เตรียมตัวเอาแมส
กันเลย
ใช่
ด้วย
ทำแบบคอนกรีตเลย
แมทเพื่อนไม่รู้อยู่ไหน
ทำไมเขาชอบตัดเป็นรูปเห็ดนะต้นไม้มันมีไหม
แมสอยู่กับแม่
ก็ตรงนี้มันเป็นแถวแบบยังไงอะ รณรงค์เห็ดหรือเปล่ารณรงค์
แถวนี้เดี๋ยวขายเห็ดแน่เลย
เห็ดเยอะเลยเหรอนี่
เล่นรณรงค์เห็ด
สามร้อยหกสิบองศายังเป็นรูป หลังคาเป็นรูป
เคยเห็นเป็น ขนาดตรงนั้นยังเป็น
อยากมาอย่างแรงเลยนะ
ยังเป็นเห็ดเลย
คนเดียวยังบ้าเลยกุ้ง
<laughs>
บ้าอยู่คนเดียว
เป็นกระเช้าเหรอ
ใช่
เช้าเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่เล่นแล้วอ่ะก็ไม่ขึ้น
อ๋อแต่ก่อนเป็นกระเช้าสูงเนอะ
เช้าให้ขึ้นไงขึ้นชมวิว
อืมอืมอุ้ยคนเยอะพี่เก๋
ตอนแรกเรามาเราไม่รู้เลยนะสวนน้ำมันจะเป็นไง
ใช่วันนี้วันอาทิตย์วันเสาร์
พอไปถึง
อันดับแรกเพื่อนจะไปเข้าน้ำ
เจ็บฉี่ใช่ไหม
ใช่เจ็บชี
มาก
แม่ก็เจ็บ
ใช่
ฉี่แล้ว นั่งมาหนึ่งชั่วโมงน่าจะ
หนึ่งชั่วโมงหาไม่สิ้น
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงไปเลยเหรอ
ก็ตรงนี้ก็ได้ที่จอดเยอะแยะใต้ต้นไม้ไม่ร้อน
ไปบ้านย่าเราอ่ะหนึ่งชั่วโมงใช่ใช่หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปบ้านย่าเรา
โอเค
หาที่ไม่ลง
จอดแถวนี้ได้เหรอ
ใช่พ่อลูกจอดตรงนั้นเลย
เอ้ยเพียแต่ถ้าเราจอดไกลมันก็เดินไกลแต่ว่า
นี่ไงสไลเดอร์เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ให้มันล่มๆ
อย่
นี่นี่อย่าง
ไหม
า
เงี้ย
เดินไกลไม่เป็นไรจอดที่ล่ม
สามร้อยหกสิบ
ขึ้นไป
อีแปลกอ่ะ
สลังก้า
ๆสั่งเราโอ๊ตกุ้ง
สลังก้านี่คือ
เออเวลาเราขับรถเนี่ยสั่งสุดฤทธิ์นะพี่เก๋ เอาเขาให้ขึ้นไหมพี่เก๋
จอด
อืมเลี้ยวเข้าดิเลี้ยวเข้า
ขึ้นไปไหนอ่ะ
นี่จอดรถตรงนี้ใต้ร่มนี้ก็ได้
เออเลี้ยวในนี้ อ่าสั่งได้อะ
เดี๋ยวลูกเยี่ยใต้ต้นไม้เลยไม่เป็นไร
โอ้ยดังดังดังแล้ว
เนี่ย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 
เนี่ยต้นไม้นี่
นั่นแหละเข้าไปที่ร้านนั่นเลย
บ้าไหมนี่
อืม
พอได้
เวลาโอ้โอ้โอ้ตรงไปเลย
เออใช่
อืมไม่ร้อนดีอย่างนั้น
ได้ไม่โลน น่ะ น้องนัดกระเป๋าเปียกมาตั้งแล้วนะ
ไปลูกเฮ้ยไปจอดลง ไปจอดตรงนี้ ทำไมอ่ะของวินตัว พี่เก๋กุ้งว่าตัวนี้แหละ
มันมีแค่สามอันนะ
อะไรสาม
มันมีแค่สองอันหรืออันนึง
มาน้องมาเร็ว
เอาถ่ายรูปก่อนเออเอาน้ำไปตั้งไว้ เอาน้ำไปตั้งไว้มาเร็วหิว
นี่น้องมาอยู่ฝั่งนี้ได้เห็นน้ำด้วย เรามาอยู่ตรงกลางลูกน้อง
เดี๋ยวลงจะสไลเดอร์ นะลงจะสไลเดอร์เกาะกันสามคนนั่นเลยพูดทีเดียวเลยึ
เอา หน่ง เอาหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปทำนิ้วกัน
หนึ่งสองสามน้องนะ โอเคไป พี่เก๋ใหญ่ก็ตั้ง
ตัวใหญ่ไป
พอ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 พี่เก๋ไปไปไป ให้มันใหญ่อย่างนั้น พอแค่
เล่นอะไรเด้อก็ไป ก็กันมาสามคนถึงกันเลยถ่ายรูป
ไป
นั่นมาวิน ลูกอย่าลงที่ อย่าเล่นอันตรายตัวเองนะ เดี๋ยวแม่มาแม่อยู่ข้างบนนะ กัด อันนั้นไม่เอานะนะ นะอันนั้นไม่เอานะ เล่นที่ร่มๆเดี๋ยวดัง ไปเก๋ไปเอาเลย พี่เก๋ไม่เอานั้นมาแล้วกัน ชอบชอบชอบถูกใจพี่เก๋ ถ่ายนะมึงไม่ได้ถ่าย